หนุ่มสุดช็อกเกือบไม่รอดกดสั่งน้ำในแอปเจอเศษแก้วแตกเพียบก่อนแม่ค้าทักเล่าความจริง เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยจริงๆในการสั่งของกินผ่านทางออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอรีวิว หลังจากสั่งน้ำมาจากร้านน้ำแห่งหนึ่งผ่านทางแอป ส่งอาหาร แต่เมื่อเปิดแก้วออกมาก็ต้องตกใจ เนื่องจากพบว่ามีเศษแก้วเต็มไปหมดในเครื่องดื่ม เข้าใจผิดคิดว่าเป็นน้ำแข็ง ซึ่งในโพสต์ระบุว่าคือตกใจมากสั่งน้ำจากฟู้ดแพนด้าลำปางร้านหนึ่ง6แก้ว คงไม่กินแล้ว เปิดแก้วแรกโอวัลตินดูดไปนิดหน่อย เจอเศษแก้วแตก หยิบมานึกว่าไม่มีแล้ว นี่มันทั้งแก้วนี่หว่า ผวาเลย ถ้าดูดไปเจอเศษแก้วเล็กๆเข้าคอจะทำอย่างไร สาบานว่าเป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นเด็กๆเจอดูดเข้าไปทำอย่างไร ต้องเช็คต้องระวังนะครับปลอผมเป็นไทรอยด์เป็นพิษอยากกินอะไรหวานๆ สั่งน้ำมา6แก้วเห็นราคาไม่แพง แก้วละ15 บาท สั่งครั้งแรกใจสั่นมาก จนกระทั่งมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ทักมาหาพร้อมบอกว่าเป็นทางร้านเพิ่งเห็นเหตุการณ์ ตนเองจึงถามกลับไปว่าแก้วมาจากไหน เขาก็ตอบกลับมาว่าเป็นแก้วที่ปกติทางร้านจะใช้ตักน้ำแข็งและน่าจะลืมเอาไว้ในน้ำแข็งจนแก้วแตกรวมกับน้ำแข็ง และได้ขอโทษ ตนเองจึงเตือนเขาไปว่าให้ระวังให้มากกว่านี้ และเขายังจะเสนอทำเครื่องดื่มให้ใหม่ แต่ตนเองไม่กล้ากินแล้ว จึงบอกไปว่าดึกแล้วจะนอนก่อนที่จะนำน้ำหวานที่เหลืออีก5แก้วไปทิ้งถังขยะ
สั่งน้ำมา6แก้วนะครับ ร้านกาแฟอู่รถอะไรไม่รู้ครับ ผมเจอแก้วครับ ไม่ใช่ว่าเจอน้อยๆนะครับ เจอเต็มเลยครับ ผมไม่ได้แกล้งนะครับ ผมดูดโอวัลตินเป็นแก้วแรกเลย แล้วทำไมถ้าเจอแบบนี้ตายสิครับ โอ้โห เมื่อกี้ดูดไปนิดนึงนะครับ มาจากไหนครับ ผมไม่กล้ากินแล้วครับ5แก้วนี้ครับ ตอนแรกโดดมานะครับ เจอเอ๊ะนึกว่าน้ำแข็งทำไมเป็นหูหูอย่างนี้ครับ
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ